สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณที่เป็นห่วงอีหลาน้อยนะคะ เดี๋ยวมามีจะให้ไปฟังจากอีหลาเองเลยว่า หายไข้หรือยังคะ
สวัสดีค่ะ น้องอายสกุณาพรลูกพ่อจ๋านะคะ ตอนนี้ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ ตอนนี้อีลาได้หายป่วยแล้วค่ะ แม่แม่ๆรอดูหนูนะคะ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอหนองสองห้องค่ะ
ขอบคุณย่าหอยที่เช็ดตัวให้
ขอบคุณย่าหอยที่เช็ดตัวให้
ขอบคุณย่าลำด้วยนะ
ขอบคุณย่าลำด้วยนะคะขอบคุณมามี
ขอบคุณใคร ขอบคุณมามิและขอบคุณใครอีกป้า
ขอบคุณป้าออยค่ะ ป้าออยพาไปโรงพยาบาล
เออมามิจะพาไปไม่ไป ต้องให้ป้าออยจัดการโถหายแล้วนะคะไว้เจอกันค่ะ
ถ้ามามีจะพาหนูไปมามีจะให้คุณหมอฉีดยาให้หนู
กลัวมามิให้คุณหมอฉีดยา โอเคกลัวมามิให้คุณหมอฉีดยาเลยไม่ให้มามิพาไป โอเคค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
ฮ้อนฮ้อน
อ่อนมาแข้งหนึ่งยาเขามาเห็นแต่นอนหลงงองเลยฝ่าไป
จักแล้วยาว่ามันนอนอยู่ทางนี้บ่ทันตื่น
อืมเลยฝ่าไปลากอันลัง
ว่ายามบ่ฮุ่งแล้วสิมาปลุกไปอาบน้ำพุ่น
จะโทรกัน
มีมียากินบ่นี่
มีอยู่
เอามา
มีแต่พาราเด้
ฮ้อนคัก
อ่อนมาแข้งหนึ่ง
อืม
นอนทั้งนี้บ่ไม่หอย
นอนพุ่นก็ได้ให้ยาแต่งเพิ่นลุกหนียาแต่งเพิ่นไปจัดอันนี้แล้วจักหน่อย
หายามาหายากิน อันนี้เป็นไข้หนักเลย
มีไอบ่ลูก ไอไปเอาห่อยามาไหมคันลูกไอ มาข่อยไปเอาดอก ตัวนี้มันมีแต่ยานี่
ลาไม่สบาย ย่ากำลังเช็ดตัวให้ เปลี่ยนกันเช็ดตัวให้ <laughs> กันล่ะ หายไวๆนะคนเก่งเด้อ
นี่ตัวเท่าไหร่แม่บ่รู้อ่ะข่อยว่า เดี๋ยวไปหามาให้แม่เพื่อนสูนลงกันก่อนของเขากับเบิดบ่ อย่ามาถามอย่ามาแต้มอย่ามาแต่งอย่ามาเสนอเขาสื่อใส่มันสิเป็นอย่างเขา
มันก็จะไปหาซื้อน้ำเซเว่นนะถ้าแตกนะ ถ้าจะเศร้าอยู่ดอก
อะไรเกือบแต่อาบน้ำแล้วมัน
เออว่าจะไปซื้ออยู่
หกสิบบาท
เออวันนี้ว่าดอกยาง
ก็ถ้าแปลงด่าพวกเราบอก
ต้องเอกนะ
ฮะ
พูดไม่เพราะเลย
แล้วเหรอ
เออ มาด่าเลยอายเร็วๆ
หนูพูดพูดไม่พอเหรอลูก
มาด่าให้ย่าเดี๋ยวนี้เลย เร็วๆโอ้ยหนู
ยายิ่งกลัวอารมณ์โมโหลุงอีก
อย่าไปหาให้แม่เอ้ย ขอโทษค่ะไม่ไหวมันไม่ทัน
ขนาดว่าให้ออกเสียงนั้นยังบ่มีผมว่าสั่นไปน้ำอยู่
บ่ไหวดีดีบ่ไหวดีดี
เล่นร้านจนมาอ่อน
มันมาไหวเนอะ
เล่นร้านเมียๆแล้วจังมาบอกว่าบ่ไปนี่แม่
ข้างร้าน ข้างร้านจะไปสมมัดบ่
เดี๋ยวขอจะอุ้มร้านไปเป็นตัวอย่างเลยว่าเปิดร้านงานอยู่มืออื่นมือนี่
รับใส่
อุ้มร้านไปน้ำแล้วสิน้ำไปบ่